สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ AeAon Land four two อีกแล้วนะคะ วันนี้เออยู่บนพื้นที่ สิบสาม ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบเก้า ตารางวานะคะพิกัดตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะ ที่หลาย ๆ คนนะคะได้เห็นเอโพสต์ลงไปนะคะ ซึ่งที่ผืนนี้นะคะ เอได้แบ่งแปลงออกเป็นแปลงละ หนึ่ง ไร่นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่ต้องการที่ดินแปลงเล็กนะคะ หรือใครนะคะที่สนใจนะคะต้องการที่จะหาที่ดินสวยๆนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสาไฟนะคะ มีคลองน้ำมีน้ำประปานะคะ มีถนนที่กว้างถึง สิบสอง เมตรนะคะ ซึ่งเรานะคะได้จัดทำให้ท่านแล้วนะคะ วันนี้เอก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาชมที่ดินนะคะ ที่เอได้แบ่งแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินสวยๆ เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะคะ หรือทำธุรกิจนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรหรือลงทุนในอนาคตนะคะ ที่นี่อยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับคุณแน่นอนค่ะ ยังไงตามเอมาดูเลยนะคะ ว่าที่ผืนนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ จะถูกใจคุณหรือไม่ยังไงตามเอมาดูเลยค่ะ ค่ะเราก็มาพูดถึงเรื่องของถนนกันเลยดีกว่านะคะ ที่แปลงนี้นะคะ ติดถนนสาธารณะถึง สาม ด้านกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านหน้าแปลงนะคะ ติดถนนทางหลวงชนบท บ้านทะเลบกบ้านล่องลึกนะคะ ถนนกว้างถึง แปด เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญนะคะที่เอเชื่อว่ายังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนนั่นก็คือ เราทำถนนนะคะ เข้าแปลงกว้างถึง สิบสอง เมตร เพราะเอเชื่อว่าถนนมีส่วนสำคัญในการใช้ชีวิตของเราค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาพูดถึงน้ำและไฟกันนะคะ ที่แปลงนี้นะคะมีคลองน้ำนะคะล้อมรอบเลย ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ และที่สำคัญยังสามารถนำไปใช้ในการเกษตรในครัวเรือนได้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญมีเสาไฟหน้าแปลงนะคะ สามารถต่อไฟเดินไฟได้เลยทีเดียวนะคะ และยังมีน้ำประปานะคะ พร้อมใช้อีกด้วย ที่อำนวยความสะดวกให้แบบนี้นะคะ จะหาที่ไหนได้ไม่มีแล้วนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ค่ะ และตอนนี้เอกก็ยืนอยู่บนถนนกว้าง สิบสอง เมตรนะคะ ที่เราจะทำจัดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นถนนเข้าไปในแปลงนะคะ กว้างจนถึงสุด สุดแปลงเลยนะคะอันนี้คือเราจะสร้างให้นะคะ และที่ด้านหลังเอนะคะ เป็นที่ทั้งหมดนะคะ ที่เอได้ทำดำเนินการจัดแบ่งแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ต้องการลงทุนต้องการนำมาเพราะว่าในอนาคตนะคะ ที่แถวนี้นะคะ จะเจริญมากนะคะ เพราะว่าใกล้ถนนมาลาแมเพียง สามจุดแปด กิโลเท่านั้นนะคะ ใกล้โรงเรียนการบินฐานทัพอากาศเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ แถมยังใกล้ปั๊มปตทใกล้ตลาดนะคะ มีรถเข้าออกด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ ใครที่มองเห็นทำเลแห่งนี้นะคะ สามารถเข้ามาคุยเข้ามาติดต่อเรื่องราคาแบ่งโฉนดกับเอได้เลยนะคะ เอว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรื่องราคาแปลงนี้ราคาเป็นกันเองมากๆนะคะ ยังไงเอฝากนะคะ ติดตามและเข้ามาพูดคุยกับเอได้นะคะ ที่ช่องทางที่เอให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ยังไงวันนี้เอขอไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ